สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับปะโตมากินข้าวนำปะโตนะครับเด้อว่าไหม กินข้าวนำปะโตนะครับ วันนี้มีหยังกินเนี่ยครับ มีหยังกินเนี่ยเหมือน มีลาบเป็ด ครับ ลาบเป็ดครับ ต้มโคล้งครับ ขั่วจี้รอครับผม ปิ้งกบ ผักอาญะหนึ่งนึกว่าสวน กองเขาครับผม ผมเอาห่อเต็มกองอันนี้ นะครับ เจ็บ มาใส่ไปกินครับ ลาบมันครับ มาใส่ไปกินกับลาบเป็ด กำลังงาม เก็บออกมันปง มันก็หยาบแล้วครับ บ่ขาดมาง่ายเลย จะบอกให้ปรุงมัน เอาไปกินกับลาบเป็ดครับ พวกสีดานก็หลาย
สวัสดีจ้า
กินข้าวครับกินข้าวนำลูกนำหลาน
เด้อ
ข้าวต้องพุดคือ เสียงอด กินข้าวเที่ยงครับ
สวัสดีครับ
ซื้อเป็ดมาตั้งแต่วงเวียนใหญ่ เอ้ย มาแต่บางบอน มาแต่ได้เป็ดยามใดคือพ่อแต่วงเวียนใหญ่โลด ไปบางบอนมา ไอ้แนวมากินอยู่นี่ล่ะ โอ้ ครับ ผักใส่เฮาซื้อมา เฮาเก็บมาให้
อืม
เป็นบ่ เนี่ย ของขม เนี่ยมันแซ่บ กับผักมิกนี่ครับ ผักมิกแล้วก็ผักกระโดนเนาะ
มันบ่
กระโดนน้ำ
ไอ้ของธนาคารใหม่มันบ่แจ้งเตือนให้เฮาแหม
ต้มเป็ด
เขาโอน
แซ่บ
มาเขา แจ้งของธนาคารใหม่
ครับ คนหนึ่งกำลังเล่นตัวต่ออยู่
ข้อความ เด้งอยู่แต่ว่าข้อความมันสิขึ้นมาตอนที่เขาโอนเงินมาเนี่ย
อาลาบ่กินเจ้าบ่
หน่อยหนึ่งแล้วก็บ่มีข้อความ
กินเจ้านำหมู่บ่ล่ะ
มันสิเป็นแต่ของแอปธนาคารมันขึ้น
กินบ่ บ่กินข้าว เล่นซะก่อนสิ
โอ้นี่ดิ เตือนเตือนให้นะ เตือน
อันนี้บ่ อันนี้บ่
สองอัน หืม เหรอ
เตือนมาขอควร
มีหายติ มันจำได้เด้ อันใดมันบ่พอ
อันนี้ไปต้มข้น
กินกันลืมลำลืมลำเลย
บางแนว หมูจ้าดำนารับจ้างก็ได้ เก่งค่ะ
ทำนี่ก็เคยไปแล้ว อย่างนี้ 5 บาทก็ยังวะ ทำห้องปูงบอ่ะ
รุ่นเขา 30
นี่แหละคนงาน เอามาเบิ้ลกันกระลูกต่อยายด้วย
เป็ดขี้มูก
ฮะ
ขี้มูกมันไหล
จะมาดำนารับจ้างพี่น้อง
บ่ นิดหน่อย มันฝนนั่นล่ะ
ถามเขากับลูกดำไป
แซ่บบ่
มาน้ำหลังพระเจ้าสิมาจ่ายมา 100
แซ่บ
ไถนา โพดโพไฮ่นา คันขันได้อยู่หกเจ็ดไฮ่